ถ้าไม่ได้คิดจะลงทุนระยะยาวมากๆนะครับกรอบระยะเวลาสักประมาณปีหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า ไทยกับจีนเนี่ยใกล้ๆกัน เวียดนามนี่ดี
โอ้
เวียดนามนี่ดีแต่มันขึ้นมาเยอะมันเริ่มแพงละในความรู้สึกผมก็
อืม
โอเคขึ้นมาเยอะมากนะครับจากตอนนั้นที่เราคุยกันที่มันลงไป800กว่าจุดเนาะวันนี้ก็ใกล้ๆ 1,300 ละส่วนไทยวันนั้นเนี่ยที่เราคุยกันแถวๆ 1,600 ก็ลงมา 1,300 เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รวมแล้วเนี่ย PE ratio ผมเข้าใจว่าทั้งเวียดนามกับไทยเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากละอยู่แถวแถว14 เท่าอะไรเงี้ยราวๆนะครับ14-15 เท่าก็อยู่ในเรทที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ถามว่าจุดที่น่าสนใจคือ การลงทุนเนี่ยมันเป็นสมการ2ชั้น คือเมื่อไหร่เราได้ข้อมูลที่ดีเนี่ยแล้วทุกคนก็รู้ว่ามันดีเนี่ยบางทีอัพไซด์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ของบางอย่างอ่ะมันอาจจะแย่แหละไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนมองว่ามันแย่มากๆมากๆถ้ามันแย่น้อยกว่าที่ทุกคนคิดเนี่ยบางทีผลตอบแทนในระยะสั้นเนี่ย ก็ขึ้นมาเยอะละซึ่งเมืองไทยเนี่ยผมมองเริ่มเห็นทรายการฟื้นตัวที่ดีกว่าตลาดคาดนะครับแต่พอดีมันมาตกกระทบกับมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางการเมืองนิดหน่อยเนาะเราก็ต้องค่อยๆตามดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่รอบนี้ที่ฝรั่งขายเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของความกังวลเรื่องการเมืองมากกว่าเรื่องที่ผ่านมาละเรื่อง fundamental เรื่องการฟื้นตัวคงไม่ใช่ละครับ
แต่การเมืองรอบนี้ดูเหมือนจะลากยาวพอสมควรอย่างเมื่อกี้ผมคุยกับพี่เกษมเนี่ย พี่เกษมก็บอกว่าค่อนข้างจะกังวลหลายดอกอยู่เหมือนกันนะครับคือมันต่อเนื่องอะนะตั้งแต่ปีที่ผ่านมามันไม่จบสักทีพอไม่จบปั๊บทางต่างชาติเองเขาก็เริ่มไม่เอานะครับถ้ามันยังเป็นภาพนี้อยู่จริงๆพี่มี่กลับมองเห็นเป็นโอกาสถูกไหมฮะหมายถึงว่าถ้าฝรั่งเขาไม่สนใจก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆมันมีหุ้นที่พื้นฐานดีอยู่
ต้องใช่ใช่แต่ต้องดูด้วยแหละว่าฝรั่งเขาก็ขายหุ้นไทยไปพอสมควรละการที่จะขายต่อจากเนี้ยมันต้องตามดูเนาะปีนี้ 90,000 ล้านละถ้าให้ forecast ก็โอเคอาจจะยังมีแรงขายอยู่แต่มันควรจะเบาลงอ่ะถ้าเกิดปัจจัยทางเศรษฐกิจเราพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้น เช่น จริงๆตั้งแต่โควิดเนี่ยที่คุยกับคุณอีกมาจะเห็นว่าไอ้ GDP บ้านเราก็ไม่เคยทำได้ตามคาดเนาะเราคาดกัน 3% 3% กว่ามาตลอดมันไม่เคยได้เนาะมีปีนี้จริงๆไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นน่าจะเป็นไตรมาสแรกหลังจากโควิดอ่ะที่ GDP ที่ประกาศออกมาเนี่ยเราทำได้ดีกว่าที่ forecast แล้วก็ EPS ตลาดเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดประมาณ 20% มันเป็นนิมิตหมายที่ดีทาง fundamental เนาะแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า เม็ดเงินภาครัฐที่ติดลบแรงๆมา2ไตรมาสเนี่ยพฤษภาเริ่มเบิกจ่ายได้ละใช่ไหมครับคุณอีกแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย ตัวนี้ยังเป็น driver สำคัญของปีนี้แน่ๆเพราะว่าถ้าย้อนไปเนี่ยวันนี้เราเป็น low season นะ แต่นักท่องเที่ยวเข้ามาวันละแสนคนนะคุณอีก เอาคิดเร็วๆเอาแสนคนคูณ365วันเนี่ย มันได้ 36.5 ล้านคนแล้วนะนี่ขนาดเราเอาตัวเลข low season นะแล้วรัฐบาลเนี่ยเพิ่งมีการเปิดฟรีวีซ่า จาก57ประเทศเป็น93ประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวเลขนักท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ยถ้าให้ผมคาดการณ์เล่นๆเนี่ยโอกาสจะกลับไปเท่ากับ pre covid หรือก่อนโควิดเนี่ยหรือใกล้เคียงหรือติดลบนิดหน่อยเนี่ยมีโอกาสสูงเลยก็มันก็มีประเด็นบวกรออยู่เหมือนกันครับผม
พอจะให้ไอเดียได้ไหมครับเอาแบบสั้นๆก็ได้เพราะจริงๆอยากจะคุยจีนกับเวียดนามนะครับ
ก็ในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสไปที่ธีมของเม็ดเงินภาครัฐผมว่าเม็ดเงินภาครัฐจะเป็นธีมที่ชัดเพราะหุ้นหลายตัวที่พึ่งพากับเม็ดเงินภาครัฐเนี่ยโอ้โหลงมาแบบระเนระนาดเลยนะคุณอีกกองอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม ใช่
คือถ้าเกิดเม็ดเงินภาครัฐมันอัดฉีดกลับมาแล้วเป็น V shape เนี่ยกลุ่มพวกนี้ ก็จะเด้งขึ้นไปก่อนเฮือกนึงแรงๆแล้วเดี๋ยวเราไปคิดกันต่อว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมว่าหลายๆตัวมันลงมาต่ำเกินไปธีมที่2ที่พอจะมองเห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นธีมที่เกาะกระแส AI ที่เขากำลังพูดคุยกันอย่างแบบในตลาดโลกเนาะ AI ก็ตอนนี้มันมีหลายๆ supply chain เนาะ AI Semiconductor เนี่ยเราไม่ทันละก็เป็นพวก ASML NVIDIA อะไรพวกเนี้ยเมืองไทยไม่มี ไอ AI ที่2เนี่ยก็คือพวก AI model ChatGPT Gemini เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีแต่การที่จะ adopt ลงมาเป็นซอฟต์แวร์ AI กับฮาร์ดแวร์ AI เนี่ยมันจะมีพวกหลายๆบริษัทเช่น Tech Consult อะไรพวกนี้คุณอีกเขาก็จะต้องเข้าไปขยับปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นภาคการเงินการธนาคารการประกันภัยเนี่ยพอมี AI เข้ามาเนี่ยมันทำให้เกิดการยกระดับการลงทุนในดิจิทัลครั้งใหม่ ที่อีกรอบหนึ่งหมายถึงว่ารอบที่แล้วอาจจะลงทุนไปเยอะมากแล้วใช่ไหมครับคุณอีกเหลือจะลงทุนไม่เยอะละพอมีเรื่องของ AI มาเนี่ยกลายเป็นว่ามันเปลี่ยน story ว่าต้องมาเริ่มลงทุนใหม่ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือไอ้ปลายทางที่เป็นฮาร์ดแวร์ AI เนี่ยหลายคนที่ชมเป็นผู้ชมอยู่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ AI นะฮะผมมาใช้ทุกวันเนาะผมก็จะรู้ปัญหามันแหละว่าตอนนี้จริงๆสิ่งที่เราต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือไอ้ตัว Edge CPU ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่า AI Notebook หรือ AI Smartphone เพราะเราอยากให้ latency มันต่ำลง เราอยากเพิ่ม privacy ให้มากขึ้น บางครั้งเราคุยกับ ChatGPT เราต้องโหลดไฟล์ของบริษัทเราเนี่ยอัปโหลดขึ้นไปเพื่อให้มันวิเคราะห์เนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยสบายใจทั้งช้าด้วย หรือบางทีไม่ค่อยช้าเนี่ยแต่มันก็เกิดปัญหาว่าเอ๊ะข้อมูลที่เราโหลดขึ้นไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะมันชัวร์หรือเปล่าที่จะขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ทำให้มันมีความเสี่ยงอย่าง2วันล่าสุดเนี่ย ตัว Microsoft เพิ่งเปิดตัว Copilot Plus PC โอ้โหถ้าคุณอีกไปดูเทปนะ มันเป็น PC ยุคใหม่ที่เราเคยคิดว่าตลาดสมาร์ทโฟนกับ PC อิ่มตัวแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ต้องมาคิดใหม่เลยพอมันมีไอ้เรื่อง PC AI ออกมาเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะแบบไม่น่าเชื่อเลยนะผมยกตัวอย่างเร็วๆสักเรื่องหนึ่งเช่นว่าสมมุติว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมอาจจะไป search หาเสื้อผ้าให้ภรรยาแล้วกันผมก็search ไว้ว่าเดี๋ยววันเกิดจะซื้อของชิ้นนี้ให้ภรรยาเป็นเดรสสีเขียวสมมุติเนาะ แล้วอยู่ๆผ่านมาอีก 2-3 อาทิตย์ผมดันจำไม่ได้คุณอีกว่านี่ผมไป search ตรงไหนว่ามันเว็บอะไรคือมันจำไม่ได้อะผมสามารถจะใช้ฟังก์ชัน recall ผมบอกวันนั้นน่ะเหมือนผม search ในอินเทอร์เน็ตนะเป็นเดรสสีเขียวนะ
โอ
ราคาแถวๆเนี้ยแต่ผมจำไม่ค่อยได้หรอกมันจะไปรื้อฟื้นความทรงจำแล้ว
้
suggestion มาให้เราหมดเลยคุณอีกหรือภาพในอดีตเรื่องราวในอดีตที่เราจำได้เราว่าเฮ้ยเราเคยถ่ายกับคุณพ่อนะตอนนั้นปีอะไรไม่รู้คุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้มีเรากับมีน้องสาว AI ก็จะไปรื้อฟื้นแล้วไปหาที่มันอยู่ในเครื่องมาให้เราทั้งหมดได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เมื่อก่อนเวลาเราจะหาพวกเนี้ยโหบางทีหากันหลายวันใช่ไหมคุณอีกหาเอกสารสักใบหนึ่ง
โอ้โห เลื่อนแล้วเลื่อนอีก
หาแล้ววุ่นวายมากต่อไปไม่ต้องแล้วแม้แต่เป็นไฟล์เอกสารนะครับที่เกี่ยวกับสำนักงานของเราว่าสัญญาข้อกฎหมายที่เราทำกับใครอะไรยังไงเราไม่ต้องหาให้เจอแต่เราขอให้จำได้เราในเรื่องราวว่ามันทำกับใครอะไรยังไงเมื่อไหร่คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ฟังก์ชัน Recall เนี่ยดึงมันกลับมาได้ทั้งหมดเลยผมว่าพวกเนี้ยจะทำให้เม็ดเงินการปรับเปลี่ยนเนี่ย เกิดขึ้นแบบครั้งใหญ่รวมถึงเมื่อวานเนี้ย Apple เพิ่งเปิดตัว Apple Intelligence ใช่ไหมครับก็เป็น AI ของ Apple เนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่ว้าวนะแต่เดี๋ยวพอมันเปิดตัวปุ๊บอะผมว่าจะขายดีแล้วก็ว้าวอยู่ดี
ทิ้งท้ายสั้นๆหน่อยนะครับสำหรับในช่วงนี้ที่ตลาดผมว่าบางคนเบื่อไปแล้วอะในบ้านเราอะนะครับว่าไอ้ถ้าโดยเฉพาะถ้าสมมติมันเจอภาวะตลาดแบบนี้ต้มกบไปเรื่อยๆหรือบางช่วงอาจจะเจอ panic sell อย่างเงี้ยครับเราควรจะทำยังไงนะครับ
คือจริงๆคำว่าอาชีพนักลงทุนเนี่ย ความยากของมันก็คือเราต้องอยู่กับมันทั้งในช่วงเวลาที่ดีและเวลาที่ไม่ดีเนาะ ถ้าเรากระโดดเข้ากระโดดออกตอนที่ตลาดดีเราเข้ามา enjoy แล้วตลาดไม่ดีเราออกไปเนี่ย โอกาสที่เราจะเหมือนนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะครับเกมลงทุนมันเลยเป็นเกมที่เราไม่ได้หวัง ที่จะเอาผลตอบแทนที่ได้มาใช้ในวันนี้พรุ่งนี้เนาะเรากะว่าจะออมไว้เพื่อการเกษียณที่มั่นคงมันเหมือนการวิ่งมาราธอนอะกำลังใจเนี่ยถ้าคนวิ่งมาราธอนจะรู้นะเรื่องของกำลังใจเรื่องของการวางแผนร่างกายเนี่ยมันสำคัญกว่าโครงสร้างร่างกายอีกเนาะว่าใครแข็งแรงกว่ากันอ่ะมันต้องวางแผนมันต้องนู่นมันต้องนี่เนาะก็ ผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนะครับเวลาเจอภาวะตลาดแบบนี้ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อนะเซ็งไหมก็เซ็งนะ แต่เวลาตลาดดีๆผมก็พยายามบังคับจิตใจไม่ให้ดีใจเกินไปเนาะให้เตรียมตัวว่าอาจจะเจอวันแบบนี้เนาะแต่เวลาวันที่ผมเจอวันแบบเนี้ยผมก็จะให้กำลังใจตัวเองว่าเดี๋ยวสักวันมันก็จะเปลี่ยนแปลงกับทิศทางไปเป็นวันที่ดีเหมือนกันเหมือนคำจีนที่เขาบอกว่าเมื่อราบรื่นเนี่ยอย่าลุ่มหลงนะครับเมื่อล้มเหลวเนี่ยอย่าร่ำร้องครับ เราเดินทางมาทางนี้แล้วเราก็ต้องเดินทางต่อสู้ไปให้ถึงที่สุดการจัด
อืม
portfolio management เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะมีแค่ portfolio ไทยอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วคุณอีกก็ต้องมีเวียดนามบ้าง มีจีนบ้างแต่ก็ไม่ควรละทิ้งไทยนะเพราะไทยก็เป็นน่านน้ำที่ เราหาข้อมูลได้เยอะเราเข้าใจธุรกิจมันได้ดีมากๆเพียงแต่วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของตลาดหุ้นไทยเท่านั้นเองแต่จริงๆตลาดก็จะแบบนี้ครับกลับไปกลับมาเดี๋ยวพอมันลงเสร็จมันก็จะมีนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆมองเห็นโอกาสแล้วเข้ามาลงทุนกันอยู่ดี